ทำไม Enea Bastianini คู่ควรอยู่บ้านใหญ่ Ducati มากกว่า Martin และ Marquez หลังจากจบการแข่งขัน motogp รายการ French จี พี ไปด้วยโพเดียมล้วนของรถ Ducati ที่ประกอบไปด้วยฮอร์เก้ martin มาร์ค marquez และฟรานเชสโก bagnaia ก็นำมาสู่กระแสเกี่ยวกับ teammate ในปีหน้าของเปโก้ว่าจะเป็นใครกันแน่ ซึ่งแน่นอนว่าแฟนคลับส่วนใหญ่ก็คงจะมองไปที่ สอง นักแข่งบนโพเดียมสูงสุดในสนามล่าสุดทั้งฮอร์เก้ martin และมาร์ค marquez เพราะพวกเขาทั้งคู่มีฟอร์มที่ร้อนแรงมากมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลแต่พวกเราทีมงาน MotoRival ก็อยากจะย้ำเตือนทุกคนว่ายังมีนักแข่งอีกคนที่ถูกลืมอย่าง Enea Bastianini ที่อาจจะเป็นม้ามืดได้อยู่ทีมโรงงานต่อแบบค้านสายตาแฟนกีฬาก็เป็นได้ อย่างที่เรารู้กันดีว่าตามปกติแล้วนักแข่งที่มักจะถูกเลือกให้มาทำหน้าที่ในทีมแข่งนั้นจะถูกเลือกขึ้นมาด้วยความสามารถและผลงานในสนามแข่งเป็นหลัก แต่บางครั้งมันก็จะมีตัวแปรบางอย่างที่ทำให้นักแข่งที่เก่งที่สุดไม่ได้ถูกจับคู่กับทีมที่เก่งที่สุดเสมอไปฮอร์เก้ martin นั้นอาจจะเป็นนักแข่งที่เก่งที่สุดในเวลานี้แบบไม่ต้องสงสัยด้วยผลงานการคว้าชัยชนะแบบต่อเนื่องในฤดูกาลนี้และยังสามารถสู้เพื่อชิงแชมป์โลกได้จนสนามสุดท้ายในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่เขาอาจจะไม่ใช่นักแข่งที่ Ducati ต้องการให้ขึ้นมาอยู่ในทีมโรงงานมากที่สุด ส่วนหนึ่งเพราะความร้อนแรงของ Martin ที่อาจจะร้อนแรงเกินไปจนทำให้สมดุลภายในทีมเสียหาย หากเขาได้ขึ้นไปอยู่ร่วมทีมกับเปโก้ และเราก็ได้เห็นกันมาตลอดประวัติศาสตร์ว่าทีมที่ดีต้องมีนักแข่งที่เก่งกาจและนักแข่งสายสนับสนุนที่ยอมจะเป็นเบอร์สองเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของตำแหน่งแชมป์โลกในภาพรวม เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีกรณีของยามาฮ่าที่มีทั้งวาเลนติโน รอสซี่และฮอร์เก้ โรเลนโซที่ต่างก็เป็นนักแข่งเบอร์หนึ่งกันทั้งคู่ จนทำให้ความสงบในทีมต้องเสียไป ต่างกับทาง Honda ที่มีดานี่ เปโดซาที่รับหน้าที่สนับสนุนมาร์ค marquez จนพวกเขาสามารถคว้าแชมป์โลกได้ทุกประเภท ทางด้านของมาร์ค marquez ในเรื่องของความสามารถนั้นก็ถือว่าไม่มีข้อสงสัยเช่นเดียวกัน แต่นักแข่งรายนี้อาจจะไม่มีความสดใหม่เท่าผู้ท้าชิงรายอื่นที่มีอายุน้อยกว่า ถึงอย่างนั้นสิ่งที่เขาคนนี้มีก็คือชื่อเสียงและคุณค่าทางการตลาดแบบมหาศาลเรียกได้ว่าเทียบเท่ากับตำนานอย่างวาเลนติโน รอสซี่ในระดับที่แชมป์โลกคนปัจจุบันของ Ducati อย่างฟรานเชสโก bagnaia ยังเทียบไม่ติด แต่ปัญหาคือตัวของมาร์ค marquez เองอาจจะไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องขึ้นไปอยู่ทีมโรงงาน Ducati ตั้งแต่แรก เพราะด้วยอายุและความสำเร็จที่มีทำให้เขาไม่อยู่ในจุดที่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองโดยการขึ้นทีมโรงงานแต่อย่างใด เรียกว่าอยู่ทีมไหนก็ได้ขอแค่ทีมนั้นมีรถที่สามารถพาเขาชนะก็พอแล้ว สุดท้ายคือนักแข่งที่เราสนใจที่สุดและเป็นหัวข้อของคลิปนี้คือ Enea Bastianini ที่ถึงแม้ว่าเราจะลืมเขากันไปแล้วเพราะไม่ค่อยได้มาสู้อยู่บนหัวแถว แต่นักแข่งคนนี้กลับมีคะแนนสะสมเทียบเท่ามาร์ค marquez ซึ่งแค่เรื่องนี้อย่างเดียวก็เป็นเหตุผลที่ดีมากพอให้เราต้องจับตาดูเขาแล้ว เพราะนักแข่งคนอื่นที่เราว่ามาต่างก็ล้มบ่อยกันมากแม้จะขึ้นโพเดียมกันเป็นประจำ ต่างกับกรณีของ bastianini ที่ถึงแม้จะไม่มีผลงานหวือหวา แต่เขาก็คงเส้นคงวามากที่สุด รวมถึงยังเป็นนักแข่งที่ไม่ได้ต่อสู้กับเพื่อนร่วมทีม จนเสี่ยงเสียผลงานกันทั้งคู่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่นักแข่งเบอร์สองควรจะมี เพราะส่งผลดีกับทั้งการชิงแชมป์โลก และความสงบสุขภายในทีม และเหตุผลสุดท้ายคือ Enea Bastianini เป็นคนอิตาลี ซึ่งเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าทีมแข่งจากอิตาลีไม่ว่าจะเป็นทีมรองหรือทีมโรงงาน ต่างก็มีความชาตินิยมกันอยู่ในตัวพอสมควร การได้คู่หูนักแข่งอิตาลีในทีมอิตาลีที่พร้อมจะช่วยกันคว้าแชมป์โลก นั้นถือเป็นสิ่งที่ Ducati ให้ความสำคัญมาตลอด ตราบที่นักแข่งที่มีอยู่ยังทำผลงานได้ในระดับที่น่าพึงพอใจ ทางทีมก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเอาออก ยกเว้นว่าฮอเฮ martin จะสามารถคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ และนั่นก็จะทำให้ทีมโรงงาน Ducati ไม่มีข้ออ้างในการไม่รับฮอเฮ martin ขึ้นมาอยู่ทีมโรงงาน แต่มันก็อาจจะเสี่ยงสร้างรอยร้าวภายในทีมในอนาคตแทน หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ Subscribe YouTube Channel MotoRival และช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย